สวัสดีค่ะ น้องหมาใคร ลอยมากับกอสวะในเจ้าพระยา พบน้องหมาลอยมากับกอสวะ คาดเป็นตัวที่หายจากเหตุเรือล่ม กรุงเก่า เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกา วันที่ สอง ตุลาคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตำบลบางพลับ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี หลังได้รับแจ้งจากนายประวิตรบานแย้ม อายุ ยี่สิบแปด ปี ว่าได้รับการช่วยเหลือน้องหมาพันธุ์ชิสุเพศเมีย สีน้ำตาลปนขาว ลอยมากับกอสวะ ติดอยู่ข้างเขื่อน ป้องกันแม่น้ำเจ้าพระยา เบื้องต้นอยากให้สื่อช่วยประกาศตามหาเจ้าของเพราะสงสาร หมาไม่ยอมกินข้าว เอาแต่นั่งเหม่อ มองไปที่แม่น้ำเจ้าพระยา จากการสอบถามนายประวิตรเล่าว่าเจอน้องอยู่ในกอสวะ ตอนแรกคิดว่าเป็นหมาของตน แต่เมื่อเดินไปดูที่บ้านก็เห็นหมาอยู่กันครบ เลยกลับมาดู ยื่นมือไป อุ้มน้อง ก็ทำท่าเหมือนจะกัด เหมือนระแวง ก็เลยอุ้มใส่ถัง แล้วยกไปไว้ในบ้าน ให้อะไรกินก็ไม่ยอมกิน เหมือนกับตรอมใจ พอได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ก็หันไปมอง พอเห็นเรือโยงมา ก็จ้องมองอยู่นาน แล้วพอเห็นเรือที่จอดอยู่ที่บ้านก็กระโดดลงไป แต่จะกระโดดไม่พ้น ตกลงไปในน้ำ ก็เลยจับขึ้นมาเช็ดตัว แล้วนำอาหารให้กิน ก็ไม่ยอมกิน อยากจะฝากบอกถ้าเป็นน้องหมาที่หายไปจากเหตุการณ์เรือล่มที่อยุธยาก็ให้ญาติมารับคืน หรือว่าถ้าเป็นน้องหมาของใครที่พลัดหลงมาก็ให้ติดต่อมารับกลับไปได้เลย สงสาร ยิ่งเวลาได้ยินเสียงเรือจะมองแล้วจะเดินลงไปในน้ำ นายประวิตรกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าตอนนี้ได้ตั้งชื่อน้องหมาตัวนี้ว่าเจ้ารอด น้องหมาตัวนี้ตนมีความรู้สึกว่าทางเจ้าของน่าจะเป็นคนรักหมาและเลี้ยงเป็นอย่างดี เพราะมีการตัดขนไม่ปล่อยให้ยาวรกรุงรัง อีกทั้งยังตัดขนที่เป็นจุกบนหัว และสังเกต เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องหมาตัวนี้ตาทั้งสองข้างมีลักษณะคล้ายว่าเป็นต้อทั้งสองข้าง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า ดอทคอม ขอบคุณค่ะ